สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ชัดเจน พวกชอบยุ หงายเงิบ ชูศักดิ์เผยจุดยืนพรรคเพื่อไทย ยังเหมือนเดิม ไม่มีรัฐบาลแห่งชาติ ที่พรรคเพื่อไทย นายชูศักดิ์ ศิรินิล รักษาการหัวหน้าพรรคเพื่อไทย แถลงภายหลังการประชุม รักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยว่าที่ประชุมมีมติให้จัดประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้เวลา สิบนาฬิกาซึ่งในการประชุมจะต้องมีสมาชิกเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ คนและต้องประกอบด้วยคณะกรรมการบริหารพรรคตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดหัวหน้าสาขาพรรค สส และตัวแทนสมาชิกอดีตรัฐมนตรีอดีตผู้รับสมัครเลือกตั้งเข้าร่วมประชุมโดยการเรียกประชุมเนื่องจากนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยทำให้คณะกรรมการบริหารพรรคทั้งคณะพ้นจากตำแหน่ง นายชูศักดิ์กล่าวว่านอกจากนี้จะมีการแก้ไขข้อบังคับพรรคโดยเฉพาะสัญลักษณ์ของพรรคที่ยังใช้ตัวอักษรพอพานและทอทหารเช่นเดิมแต่จะเปลี่ยนลักษณ์อักษรที่ให้ตัวอักษรทั้งพอพานและทอทหารมีหัวโดยจะนำเข้าที่ประชุมใหญ่เพื่อพิจารณาเมื่อถามว่าการเปลี่ยนโลโก้พรรคมีนัยยะหรือไม่ นายชูศักดิ์ตอบติดตลกว่าตนตอบได้ตอนนี้คือให้มันมีหัว มีหัวแล้วดีกว่าไม่มีหัว ถ้ามีหัวแล้วดี เราก็เปลี่ยน ยิ่งมีหลายหัวยิ่งดี เมื่อถามว่ากรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะมีกี่คน นายชูศักดิ์กล่าวว่าขึ้นอยู่กับที่ประชุมจะกำหนดว่าควรจะมีจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงถือเป็นเรื่องปกติ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอด เชื่อว่าทุกฝ่ายจะไม่ยึดติดในตำแหน่ง พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน และการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะพยายามดึงองคาพยพในทุกส่วนต่างๆ เพื่อให้ความร่วมมือกัน และเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมบริหารพรรคด้วยท้ายสุดก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมใหญ่เห็นสมควร ยืนยันว่าการมีรัฐบาลแห่งชาติไม่น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งความพยายามจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างของพรรคมีมานานพอสมควร เมื่อถามถึงกระแสข่าวคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ภริยานายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจะมาเป็นผู้นำทัพพรรคเพื่อไทยนั้น นายชูศักดิ์กล่าวว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ในพรรคแต่ยังไม่เห็นสัญญาณที่จะมาเป็นผู้นำทัพในขณะนี้ จริงอยู่ที่ท่านอาจจะมีข้อเสนอแนะข้อแนะนำแต่เรื่องนำพรรคยังไกลเป็นเรื่องที่คาดเดากันไป ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์การเปลี่ยนแปลงในพรรคเพื่อไทยอาจนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาตินั้น นายชูศักดิ์ยืนยันว่าจุดยืนพรรคเพื่อไทยยังเหมือนเดิม และคงเป็นการวิเคราะห์คาดเดาไปต่างๆนานาว่าจะไปร่วมกับพรรคนั้นพรรคนี้ แต่ว่าโดยส่วนตัวไม่น่าจะไปถึงขนาดนั้นซึ่งตอนหลังเราฮิตคำว่า ดี เอ็น เอ ก็ต้องดู ดี เอ็น เอ กันด้วยพอสมควรเรื่องนี้ บังเอิญหัวหน้าพรรคมาลาออกช่วงนี้ และบังเอิญมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ ท้ายสุดธรรมชาติของนักวิเคราะห์ก็รวมอันนั้นอันนี้ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่บริหารมานาน มีสสมีบุคลากรที่มีศักยภาพ ภาพที่ออกไปว่าพรรคไม่มีความเป็นเอกภาพ ขัดแย้ง ภาพที่เห็นไม่ได้หมายความว่าพรรคเพื่อไทยจะเดินไปไม่รอดหรือไปไม่ได้ นายชูศักดิ์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ